แปดร้อยห้าสิบสี่ ไร่กับผืนป่ามรดกโลก ที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับกำลังถูกเป็นที่จับตามองอีกครั้ง หลังกรมชลประทานมีความพยายามที่จะสร้างอ่างเก็บน้ำป่าเด็งเหนือ เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาภัยแล้ง แล้วก็สนับสนุนในส่วนของภาคเกษตรกรรมของชุมชนในพื้นที่ครับ โครงการนี้คือเขื่อนดินขนาดใหญ่สูง สามสิบสี่ เมตร ยาวกว่า ห้าร้อย เมตร มีความจุราว สิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร และระบบส่งน้ำกว่า สิบสาม กิโลเมตร หากแล้วเสร็จจะครอบคลุมพื้นที่ป่าถึง แปดร้อยห้าสิบสี่ ไร่ แต่พื้นที่ก่อสร้างตั้งอยู่บริเวณต้นน้ำของแม่น้ำปราณบุรี ในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ซึ่งใจกลางกลุ่มป่าแก่งกระจานของผืนป่ามรดกโลก เป็นพื้นที่อาศัยของกระทิง เสือดาว ช้างป่า และสัตว์ป่าหายากจำนวนมาก คณะกรรมการมรดกโลกเคยเสนอให้ชะลอโครงการพัฒนาทุกประเภทในพื้นที่เหล่านี้ จนกว่าจะมีการประเมินผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์หรือ เอส อี เอ อย่างเช่นกลุ่มป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ แม้จะไม่มีใครปฏิเสธความจำเป็นในการจัดการน้ำเพื่อชุมชน แต่คำถามคือมีทางเลือกอื่นที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่มากกว่านี้หรือไม่ เพราะการตัดสินใจในครั้งนี้อาจหมายถึงอนาคตของป่าใหญ่และสัตว์ป่าจำนวนมากหลายชนิด